ค่ะ ก่อนหน้านี้ประเทศไทยได้มีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กำหนดสิทธิผู้ใช้อำนาจปกครอง มีสิทธิ์ที่จะลงโทษบุตรได้ตามสมควรเพื่อว่ากล่าวสั่งสอนนั้น มีผลใช้บังคับมาเป็นระยะเวลานาน โดยคำว่าตามสมควรก็ไม่ได้ระบุขอบเขตไว้ชัดเจนว่า การลงโทษเช่นใดเป็นการตามสมควร จึงเป็นการเปิดช่องให้พ่อแม่สามารถตีและดุด่าบุตรได้ อีกทั้งพบว่าการลงโทษในหลายกรณีนั้นกลับกลายเป็นการกระทำในลักษณะทารุณกรรม หรือทำร้าย ร่างกายหรือจิตใจของบุตร เช่นการเฆี่ยนตีหรือทำโทษโดยวิธีอื่นใดอันเป็นการด้อยค่าบุตร ซึ่งส่งผลกระทบต่อการพัฒนาการของบุตร และไม่นำไปสู่การแก้ปัญหาการกระทำความผิด กลับกลายเป็นทำให้ความรุนแรงเกิดเป็นเรื่องปกติในครอบครัว นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ โดยตัดคำว่าตามสมควรออก และกำหนดให้ผู้ใช้อำนาจปกครอง สามารถที่จะลงโทษบุตรเพื่อว่ากล่าวสั่งสอน หรือปรับพฤติกรรมได้ โดยไม่ต้องทำทารุณกรรม หรือทำร้ายด้วยความรุนแรงต่อร่างกายหรือจิตใจ หรือกระทำโดยมิชอบ เช่นการด้อยค่า การลดทอนความเป็นมนุษย์ หรือเรียกกันสั้นๆว่ากฎหมายห้ามตีลูกได้มีผลบังคับใช้แล้ว ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในการคุ้มครองสิทธิเด็ก และส่งเสริมให้มีการเลี้ยงดูเด็กในเชิงบวกในเชิงสร้างสรรค์ ให้ใช้การว่ากล่าวตักเตือน แทนการลงโทษ ทั้งทางร่างกายและก็จิตใจของเด็ก การลงโทษเด็กด้วยความรุนแรงนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกไม่ถูกต้องและไม่ควรให้เกิดขึ้น ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ก็ไม่ได้ห้ามการลงโทษ หรือการสั่งสอนบุตรโดยสิ้นเชิง พ่อแม่ควรสั่งสอนบุตรโดยวิธีสร้างสรรค์ และให้ใช้การว่ากล่าวตักเตือน เพราะว่าการตีเด็กไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม อาจส่งผลกระทบต่อพัฒนาการของเด็กในระยะยาว เนื่องจากเด็กที่เคยถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัว เมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็มักจะใช้ความรุนแรงในครอบครัว ซึ่งกฎหมายนี้ก็ได้ให้การคุ้มครองกับเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ หรือเด็กที่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปี และยังไม่ได้จดทะเบียนสมรส หากพ่อแม่มีการละเมิดกฎหมายมาตรานี้ ก็อาจจะถูกเพิกถอนอำนาจปกครองได้ หรืออาจจะลงโทษ ฐานทำร้ายร่างกายได้